มาได้ไงอ่ะ
ก็วีมีไข้อะ ตัวร้อน กายก็เลยมาเช็ดตัวให้
กอดวีหน่อยดิ หนาว
มา
คิดถึงอ่ะ คิดถึงมากจนปวดหัว
จริงเหรอ
จริง ปวดตุบ
ให้กายไปเอาผ้าห่มให้อีกผืนไหม
ๆ ไม่ชอบเสื้อกายอ่ะ กอดไม่อุ่น ถอดได้ปะ
วี เราเปิดประตูห้องไว้อะ เดี๋ยวพี่เจมาเห็นมันจะดูไม่ดี วีครับ วีนะ
กายไม่ตามใจเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ล็อกห้องเรียบร้อย ตอนนี้ซนต่อได้ละ